ซีดานสุดประหยัด น็อตไม่ขยับ ไมล์แท้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง GL ซีดานปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้ขับง่าย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร ประหยัดน้ำมันสุดๆ ห้องโดยสารกว้าง นั่งสบาย ครอบครัวใช้ได้ ภายในเบาะผ้าสภาพใหม่ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์แบ็ก เบรก เอ บี เอส วิทยุ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี พร้อมใช้ ช่วงล่างแน่น นิ่ม เงียบ ขับดีเหมือนใหม่ ราคาขายเพียง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น รุ่นนี้ออกป้ายแดง ห้าแสน กว่าบาท วันนี้ได้ครึ่งราคา ไมล์น้อยมาก ประหยัดน้ำมัน ราคาดี คุ้มที่สุดในตลาด รถสวยเกรด A ผ่านการตรวจสอบ Inspection รับประกันโครงสร้างตัวถัง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม นัดดูรถหรือทดลองขับได้ที่ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ตลาดรถกลางคืน เปิดให้บริการทุกวัน สนใจแอดไลน์หรือโทรมาคุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า เก้า สี่ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ